สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีปัญหากันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไป แล้วก็ อย่าเอาไปตัดสินอะไร เพราะว่าเป็น พลังงานที่ โดยรวมมากๆไม่รู้ว่าทำนายของใครนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก การรับฟังรับชม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป นะ จะเปิดเป็นพลังงานฝั่งคุณแล้วก็ พลังงานฝั่งเขานะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลย ฝั่งคุณฝั่งเขาอยู่นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะฝั่งคุณนะ เดี๋ยวจะเปิดฝั่งเขาก่อนนะคะ สี่ถ้วย พลังงานคุณ The Tower โอเค ความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะเคยแบบยื้อหรือเคยแบบ เฮ้ย กลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ แต่ว่าตัวเขาว่าเหมือนกับ ไม่รับรู้อะคือ อาจจะเป็นการเมินเฉยกับคุณเลยก็ได้ หรือแม้กระทั่งในช่วงนี้ เพราะมันเป็นพลังงานในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ถามถึงพลังงานที่เขามีต่อคุณเนี่ย จะมีสิ่งหนึ่งที่มันเด่นขึ้นมา คือเขาไม่อยากให้คุณคาดหวังในตัวของเขา ประมาณเนี้ย ส่วนตัวคุณน่ะ ก็จะออกแนวแบบ บางทีอารมณ์ร้อนด้วยในช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังเอาไว้หน่อย แล้วก็ เหมือนกับ โอเค พอเราอยากคุยอยากเคลียร์อยากสานสัมพันธ์ แต่เขาไม่รับเราก็แบบเหมือนพร้อมพังเหมือนกัน ในความสัมพันธ์นี้นะ ขอขยายสี่ถ้วยหน่อยค่ะ ทำไมเขาถึงเป็นสี่ถ้วย หนึ่งเหรียญ อ่ะ ตอนนี้เหมือนเขาโฟกัสไปในเรื่องของ การเงินหรือแม้กระทั่งนะ ในเรื่องของตัวของเขาเองอะค่ะ คือสี่ถ้วยสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานของเขา หรือแม้กระทั่ง ถ้าเกิดว่า เป็นเรื่องของคำสัญญาการอยากกลับมาคุยด้วยก็ได้นะ ที่เขายัง ไม่พร้อมรับในตรงนี้นะคะ ขอขยายคุณ The Tower อ่ะ คุณอาจจะมีการแบบเลือกจะอยู่นิ่งๆแล้วด้วยนะ ในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ก็คือแบบ จบก็คือจบ แต่ก็ยังมีความ นึกถึงอยู่ นะ ไม่ได้ถึงกับขนาดอะไรอาวรณ์ แต่ว่า มันจะเป็นความที่แบบโอเคนั้นฉันก็ไม่ทำอะไรแล้วเหมือนกันประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าหลายคนยังรักอยู่ไหม ก็ยังมีความรัก เพราะไม่นั้นน่ะ ก็จะไม่อยากพูดไม่อยากคุยไม่อยากเคลียร์หรอก มุมมองที่เขามีในความสัมพันธ์น่ะ จากตามหน้าไพ่นะคะ บางทีแล้วอะเขารู้สึกว่า บางทีความสัมพันธ์เนี้ยต้องใช้ความพยายามค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เพราะว่าจะเป็นออกแนวแบบขิงก็ราข่าก็แรงนะ ในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ อาจจะต้องแบบเหมือนต่างคนต่างมองว่าจะต้องมีฝ่ายใดหนึ่งถูกผิดชนะหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะยังไม่มีพื้นที่ตรงกลาง สี่เหรียญ สองถ้วย คุณน่ะถึงทะเลาะกันยังไง คุณเองก็คืออยากปรับความเข้าใจแต่เหมือนยิ่งปรับยิ่งพัง นะ ส่วนตัวของเขาอะ เขาก็จะมีสิ่งที่เขายึดติด คือเขาไม่ได้ปรับแบบ คือจะเอายังไงดีอะ เหมือนกับ โอเค จะมีฝ่ายหนึ่งปรับยอมปรับยอมเอนอ่อนผ่อนตามขอแค่คุยขอแค่เคลียร์ ตัวเขาก็เหมือนเราก็หวังว่าให้เขาอะปรับให้กับเราบ้าง แต่เหมือนกับเขาไม่ปรับ จะมีบางสิ่งนะที่เขายึดเอาไว้อยู่อะค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไง ไพ่5ไม้เท้า ขอขยาย5ไม้เท้านะคะ 8ดาบ ทำไมเป็น8ดาบ เหมือนเขาทะเลาะกับตัวของเขาเองอะ เอาจริงๆความสัมพันธ์เนี้ย ถามว่าเป็นความรักไหม 1ถ้วย เขาน่าจะมีบางอย่างที่ เราไม่สามารถที่จะคอนโทรลในนิสัยของเขาได้อะค่ะ ก็ยังมีช่วงที่เขาทะเลาะกับตัวเขาเองอยู่ ถามว่าไพ่5ไม้เท้าเนี่ย ใจตรงกันนะคนทั้งสองคนเพียงแต่ความคิด ทัศนคติ การใช้ชีวิต ไลฟ์สไตล์มันขัดแย้งกันน่ะ บางทีก็ไปกันคนละทิศคนละทางเลย ก็เลยดูเหนื่อยในความสัมพันธ์ แต่ถามว่า แล้วก็ตัวเขาเองอะ The Fool คือเป็นคนที่รักอิสระมากๆ บางทีเขาคิดว่าเขาทำเต็มที่แล้ว แต่มันเป็นออกแนวแบบในรูปแบบของเขาอะค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ในรูปแบบของความรักที่เราต้องการประมาณเนี้ยนะ มาดูของฝั่งคุณหน่อย สี่ไม้เท้า ความสัมพันธ์คุณก็ต้องการให้ เดี๋ยวนะ 6ดาบ เมื่อกี้เปิดของเขา4ใบใช่ปะ 1ดาบ The Love จริงๆคุณจะรู้สึกว่าคุณตัดคนคนนี้ยากมาก อาจจะต้องมีช่วงที่ คุณแบบเหมือนต้องจำใจเดินหันหลังออกมา ไม่ทำตามในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกก็คือ คุณเองคุณก็ต้องการให้ความสัมพันธ์กลับมาเป็นแบบเดิม มีความสุข แต่เขาอาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมือนะ เพราะ8ดาบ เขาอาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมือจนคุณรู้สึกว่า คุณจะต้องก้าวออกจาก จุดเดิมแล้วอะ เหมือนหลายคนจะตัดแต่ก็ ตัด ยากมากๆกับคนคนนี้นะคะ คนนี้คุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาตั้งแต่แรก แต่คุยไปคุยมาแล้วมีความรู้สึกแบบ ยิ่งจึงดูดเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยด้วย อีกในหนึ่งนะ บางทีอ่ะคุณไม่ได้คุยกับเขามาสักพักแล้ว แต่ว่า ก็อยากตัดสินใจที่จะเริ่มความรักครั้งใหม่นะ แต่ คุณรู้สึกว่า เราจะหาใครคลิกได้เท่านี้อีกไหม ซึ่งคุณคิดว่ามันคลิกไงในบางทีนะ หรือบางทีบางคนก็กลัวการเริ่มต้นใหม่นะคะ เดี๋ยวขอดูฝั่งคุณก่อนนะ อันนี้จะเปิดฝั่งคุณก่อนนะว่าสิ่งที่ เขาจะ take action ที่คุณแบบสัมผัสได้ สี่ดาบมาเลย แล้วฝั่งเขาล่ะ เขารู้ว่าคุณแบบ โอเค คุณ เสียใจเพราะการกระทำของเขาอะ แต่สิ่งที่ คุณสัมผัสได้คือเขา นิ่ง เขาเฉย เหมือนเขาแบบ เหมือนหยุดทุกอย่าง ไม่พูด ไม่คุย ไม่คิดที่จะลุกมาทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ เอาฝั่งเขานะ คือถามว่าจุดยืนในความสัมพันธ์น่ะ เขาจะมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนแปลงแล้วเขาอึดอัด จะมีแบบนี้อยู่นะ ถามว่าเขาอยากมีความรักที่ดีกับคุณไหม อยาก แต่ก็มีบางอย่างที่เขาก็ยังไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะ ซึ่งจุดยืนของคุณคือบางทีคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณเคยเป็นไหมว่าคบไปแล้วคุณโดนดูดพลังงานไป เรื่อยๆ สิ่งที่คุณ จุดยืนของคุณคือความอดทนในความสัมพันธ์น่ะ ตัวเขาถามว่าตัดคุณขาดไหม เจ็ดดาบก็ยังไม่ขาด ก็ยังมีการแอบดูแอบส่องหรือแอบเกาะติดเรื่องราวสถานการณ์ของคุณอยู่เหมือนกันนะ จริงๆอ่ะ ถ้าไม่ได้คุยกันสักพักใหญ่ๆแล้วอ่ะ เหมือนคุณก็กลับมาถามตัวเองเหมือนกันว่า คุณอยากไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆหรือเปล่า บางคนก็ยังมีการรอจังหวะรอโอกาสรอการพูดคุยในการคุยกันนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงนะคนคนนี้ในใจคือดูภายนอกอะ The Fool อาจจะดูหลั่นล้าดูแบบ เข้าสังคมเจอคนใหม่ๆ แต่พอเขาอยู่คนเดียวช่วงวันเวลาที่ เคยมีกันอะมันทำให้เขาหัวใจแบบ อ่อนแอลงนะคนเนี้ย เอาใหม่เมื่อกี้หยิบมาแล้วเห็นไพ่ ตัวคุณก็พยายามทำเป็นเข้มแข็งเหมือนกัน แต่ว่าบางทีในใจลึกๆก็จะยังมีความ มันขาดไปบางอย่างอะ จริงๆโอ้ ถ้าเกิดว่าถามว่าแนวโน้มนะ บางทีแนวโน้มในความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะใช้เวลาสักพักใหญ่ๆ ซึ่งอาจจะตอบ ไม่ได้นะ เพราะสเตรนเขาจะกลับมาในช่วงที่หัวใจของคุณแบบเข้มแข็งแล้วก็แกร่งมากๆอะค่ะ มีการพูดการคุยการ ปรับความเข้าใจกันนะ แต่จะคบต่อหรือไม่คบต่ออยู่ที่การปรับความเข้าใจล้วนๆ ถามว่าโอเคเขาก็ ไพ่ราชาถือไม้เท้าเนี่ย เขาจะเป็นคนรักที่ดีขึ้นนะคะ คือได้เรียนรู้ประสบการณ์ในอดีตแล้วแหละ บางทีมันจะเป็นช่วงที่มีระยะห่างกัน แล้วก็กลับมาคุยกัน เขาจะยอมคุณมากขึ้นนะ แต่การยอมคุณมากขึ้นเนี่ย จะมาจากที่เราไม่ได้ไปงัด ไม่ได้งัดหรือว่าเรียกร้อง แต่เราแบบอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆของเราอะค่ะ แต่ตัวคุณค่อนข้างตั้งดาบในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะเหมือนกับว่า คุณจะพยายามใช้เหตุผล มากกว่าความรู้สึก ส่วนตัวของเขาอะจะใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล จริงๆ คนนี้เป็นคนที่ชอบพูดจาประชดประชันด้วยนะ เหมือนเรียกร้องความสนใจจากคุณอะแบบ บางทีอะอยากให้คุณทำดีน่ารักกับเขาเพื่อเสริมความมั่นใจของตัวเองอะ โอเคนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดู ข้อความจากเขาถึงคุณกัน คือเวลาไม่เหมาะกับเราเลย เขารู้ว่าเขาทำทุกอย่างพังค่ะ แล้วก็เขาหวังว่าคุณน่ะ จะยกโทษ ให้กับเขา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ไกด์ไลน์กันนะคะ คุณไม่ต้องกังวลกับสถานการณ์นี้ มากจนเกินไป ทุกอย่างอ่ะจะได้รับการเยียวยาการดูแล ในตอนนี้คุณอาจจะต้องเริ่มดูแลตัวเราเองก่อนนะคะ มันอยู่ที่ตัวคุณ ความสัมพันธ์อาจจะกลับมาโรแมนติกอีกครั้ง ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ